ท่านประโยคาวาจรทั้งหลาย สำหรับวันนี้ ก็มาปรารภกันเรื่องเจโตปริยญาณ เจโตปริยญาณก็คือทิพยคุญาณ ซึ่งไม่มีอะไรแตกต่างกัน แต่ถ้าว่าใช้อารมณ์ที่เป็นทิพย์ ไปพิจารณาอารมณ์ของจิต ตามที่กล่าวมาแล้วในวันก่อน เป็นเรื่องจิตของท่านที่อยู่ในฌานโลกี แต่ขอได้โปรดทราบ ว่าการที่เราจะรู้จิตของบุคคลใด อยู่ระดับไหน นั่นเราจะต้องรู้จิตของเราเองก่อนคือเราต้องขึ้นระดับนั้นเราจึงจะรู้ ถ้าเรายังเป็นผู้ยังไม่เข้าถึงปฐมฌาน เราก็จะไปรู้เรื่องราวของท่านที่เขาไปถึงเข้าถึงปฐมฌานไม่ได้ หรือว่าเรายังไม่รู้เราไม่ได้ฌานอันใดก็ตามเราไม่สามารถจะรู้เขาได้เราจะรู้ได้แต่เฉพาะเราเข้าถึงเท่านั้น ฌานใดที่เราเข้าถึงแล้วฌานนั้นเรารู้ถ้าเขาต่ำกว่าเราเรารู้ ถ้าเขาสูงกว่าเราเราไม่รู้นี่เป็นกฎธรรมดา ในส่วนใหญ่เวลานี้คนที่ยังเสพกามอยู่ ก็ยังมีอุตสาห์ย่องเข้ามารู้จิตความเป็นพระอริยเจ้าของพวกท่านบางท่าน มีหลายท่านในกันที่พยากรณ์จิตของท่านผู้นั้นที่พยากรณ์จิตของท่านผู้นี้ ดีไม่ดีก็พยากรณ์อารมณ์จิตของพระพุทธเจ้าว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ ยังบอกว่าจิตของพระพุทธเจ้ามี 80% บ้างจิตของหลวงพ่อปานมี 80% บ้างจิตของฤาษีเลี้ยงดำมี 75% บ้าง ความจริงจิตของฤาษีเลี้ยงดำนี่ไม่สำคัญ จะว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ไป 75% หรือ 1% หรือไม่ถึง 1% นี่ไม่สำคัญ สำคัญว่าท่านผู้นั้นรู้ได้อย่างไงว่าจิตของพระพุทธเจ้ามี 80% เอาอะไรเป็นเครื่องวัด ท่านผู้นั้นเป็นพระพุทธเจ้าแล้วหรือยัง ในเวลานี้มีเยอะการพยากรณ์ว่าท่านผู้นั้นเป็นอะไรท่านผู้นี้เป็นอะไรรู้สึกว่าจะเดากันมากเกินไป เรื่องอย่างนี้ถ้าเราจะรู้เราจะต้องเป็นผู้ถึงก่อน ถ้าเรายังไม่ถึงเพียงใด เราก็ไม่สามารถจะทราบอารมณ์ของบุคคลอื่นได้ ถ้าเราคิดว่าเราทราบนั่นก็คือตัวปาทานมันกินใจของท่านเสร็จแล้ว เชื่ออะไรไม่ได้ดีไม่ดีมันจะพาท่านลงนรกไป นี่ต่อนนี้ไปเราก็มาพูดกันถึงอารมณ์ใจของพระอริยเจ้า ถ้าเราฝึกเจโตปริยญาณก็ต้องฝึกดูจิตของเราเป็นสำคัญ อย่าไปสนใจจิตของบุคคลอื่น สำหรับจิตที่เข้าถึงระดับฌานสี่หรืออรูปฌานก็ดี ก็มีสภาพเป็นแก้วใสเหมือนกัน เมื่อจิตของพระอริยเจ้าตามที่รับฟังมา ท่านกล่าวว่าบุคคลใดก็ตามที่มีอารมณ์วิปัสสนาญาณเข้าถึงจุด เริ่มจะเข้าถึงขีดเป็นพระอริยเจ้าคืออารมณ์วิปัสสนาญาณเริ่มมีอารมณ์แจ่มใส เป็นวิปัสสนาจริงๆไม่ใช่วิปัสสนึก วิปัสสนาจริงๆก็ได้แก่การรู้แจ้งเห็นจริงการยอมรับนับถือความไม่ดีของขันธ์ห้า และความเป็นมาของโลกกฎธรรมดามันเป็นอย่างไรจิตใจเริ่มยอมรับนับถือ อย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้มีอารมณ์เข้าถึงวิปัสสนาญาณ สภาวะอย่างนั้นดวงจิตที่ใสเป็นแก้ว สำหรับฌานสี่ หรือบางทีท่านผู้นั้นยังไม่ถึงฌานสี่ กระแสจิตที่มีความใสอยู่บ้างตามสมควรแม้แต่เป็นพื้นผิว ขอบทั้งหมดจะกลายเป็นประกายพลึกแพรวพราวเข้ามาในระยะขอบ ถ้าอารมณ์จิตของท่านผู้นั้นเป็นพระโสดาบัน ความแพรวพราวจะปรากฏขึ้นประมาณ1 ใน 4ของประมาณของจิต ก็เหมือนกันถ้าเป็นสกิทาคามีเข้าไปก็เรียกว่าเข้าไป2 ใน 4ถ้าเป็นอนาคามีเขาก็ไป3 ใน 4ถ้าเป็นพระอรหันต์ก็เหมือนกับดวงดาวประกายพฤกษ์ทั้งดวง นี่สำหรับท่านที่ฝึกในสายนี้เฉพาะจุดแต่การฝึกนี้ย่อมไม่เหมือนกัน บางท่านก็ดูเฉพาะจิต บางท่านก็ดูอธิสมานกายเลยทีเดียว อธิสมานกายก็คือรูปของจิตที่เป็นรูปตัวตนเป็นบุคคลอยู่ภายในที่เราเรียกกันว่ากายใน กายในกายที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาตรัสย่อมมุ่งหมายเอาสองอย่าง คนที่ยังไม่ได้เจโตปริยญาณ ก็ดูเฉพาะอาการกายที่เป็นอาการ32ท่านที่ได้เจโตปริยญาณก็ดูกายที่เราเรียกกันว่าจิตมันเป็นอธิสมานกายคือเป็นตัวเป็นตน เห็นเข้าเมื่อไรรู้เห็นตัวนอกมาเมื่อไรเห็นตัวในเมื่อนั้น เรียกว่าตาของท่านเป็นตาสองชั้นตาเนื้อดูกายนอกตาตาในดูกายใจ นี่บุคคลผู้ใดในขณะนั้นจะมีกำลังใจเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นมนุษย์ชั้นเลวเป็นมนุษย์ชั้นดีเป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นพระอริยะ ผลจะปรากฏมาตามกระแสของใจ อาทิสมาในกายจะบ่งชัดว่าท่านผู้นี้เวลาตายไปเวลานี้จะไปไหน และเวลานี้ระดับจิตของท่านเข้าสู่ความเป็นพระอริยะชั้นไหน ตอนนี้บรรดาท่านผู้รับฟัง จงจำไว้ด้วยว่าถ้าเราไม่เป็นพระอริยเจ้าเราก็รู้ความเป็นพระอริยเจ้าของท่านทั้งหลายเหล่านั้นไม่ได้เหมือนกัน เป็นอันว่าเราต้องเป็นพระอริยเจ้าด้วย ความจริงการฝึกเจโตปริยญาณนี้มีประโยชน์มาก สำหรับจะได้ไว้แก้ไขจิตของตัวเอง ไม่ใช่ฝึกไว้อวดชาวบ้าน ไม่ใช่ฝึกไว้ตรวจอารมณ์ของชาวบ้าน ถ้ามัวไปนั่งตรวจอารมณ์ของบุคคลอื่นเราไม่ได้ตรวจก็แสดงว่า เราช่วยกวาดบ้านให้ชาวบ้านเขาเตียนไปแต่บ้านของเรามันรกจะเกิดประโยชน์อะไร การฝึกทิพยโคยานก็ดีจุตูปปาตญาณก็ดีเจโตปริยญาณก็ดีปุเพนิวาสานุสติญาณก็ดี เขาฝึกไว้ชำระจิตของตนเองเท่านั้น ที่มาว่ากันต่อไปอารมณ์จิตทิพยโคยานแล้วก็สามารถจะใช้ได้ต่อไปถึงอตีตังสญาณญาณรู้เรื่องราวในอดีต รู้เรื่องราวในอดีตของบุคคลทั้งสัตว์และวัตถุ รู้เรื่องราวในอนาคตของคนของสัตว์และวัตถุ รู้ได้ไม่ใช่รู้ไม่ได้ เราจะต้องไปเรียนที่ไหนก็ไม่ต้องเรียนเรียนจากทิพยคุยานนี่เองถ้าคล่องแล้วก็ใช้ได้หมด นอกจากนั้นก็รู้ได้ถึงยถากรรมุตายาน รู้สภาวะของความสุขและความทุกข์ของคนและสัตว์ ที่อยู่ในโลกนี้และก็อยู่ในโลกอื่น ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความสุขและความทุกข์มาได้เพราะอาศัยกรรมอะไรเป็นปัจจัย รู้จุดแห่งความสุขและความทุกข์ตอนนี้ถ้าสมมติว่า ถ้าเราเองยังมีความสุขดีไม่เท่าเขา ญาณตัวนี้มีความสำคัญมาก เราก็อยากจะสุขเท่าท่านพวกนั้นเราทำยังไง เราก็ดูท่านพวกนั้นที่ท่านพวกนั้นมีความสุขเพราะกรรมอะไรเป็นปัจจัยเขาทำแบบไหนยังมีความสุขอย่างนั้นเราก็ทำบ้างมันก็สุข ไม่ใช่ไปแข่งดีกับท่านแต่ว่าทำตามท่าน ที่มีอารมณ์ใช้ที่เรียกกันว่ามุทุตาเพราะยินดีกับบุคคลอื่นที่ได้ดี มารู้ว่าเขาดีแบบไหนเราก็ทำตามนั้นเราก็ดีตามเขา นี่เป็นอนุวาตญาณต่างๆคือจุตูปปาติญาณรู้การเกิดและการดับของสัตว์ก็ดี เจโตปริยญาณรู้วาระน้ำจิตของบุคคลตนเองและบุคคลอื่นก็ดี ปุพเพนิวาสานุสติญาณรู้จักการระลึกชาติได้ก็ดี อาตีตังสญาณรู้เรื่องราวในอดีตก็ดี อนาคตังสญาณรู้เรื่องราวในอนาคตก็ดี ปัจจุบันนังสญาณรู้ผลของกฎของกรรมก็ดี สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ต้องสร้างใหม่ถ้าเราสร้างทิพยจักขุญาณได้อย่างเดียวมันก็ได้หมด ถ้าได้ตามนี้แล้วก็ถือว่าเราได้สองในวิชาสาม เพราะในวิชาสามได้เขียนไว้บอกว่าหนึ่งทิพยจักขุญาณ สองปุพเพนิวาสานุสติญาณ ท่านเขียนไว้สอง แต่ที่เราใช้ได้จริงๆมันใช้ได้แปดคือหนึ่งทิพยจักขุญาณ สองจุตูปปาติญาณ สามเจโตปริยญาณ สี่ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ห้าอตีตังติญาณ หกอนาคตังติญาณเจ็ดปัจจุปนังติญาณแปดยถากัมมุตาญาณ ญาณทั้งหมดนี้เราต้องสร้างให้ได้ในระยะที่เราอยู่ในฌานโลกียังไม่เข้าถึงพระโสดาบัน เมื่อได้ญาณทั้งหมดนี้แล้วจะเรียกว่าเตวิโชหรือวิชาสามยังไม่ได้ คำว่าเตวิโชวิชาสามต้องเพิ่มอาสวัคยญาณมาอีกหนึ่ง ความจริงในตำรับเดิมเขาเรียกสองวิชาสองไม่ใช่วิชาสาม แต่สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส นี่ตามที่คนอื่นเขาเขียนไว้เกิดไม่ทันท่าน เขาบอกว่าท่านเติมมาอีกหนึ่งคืออาสวัคยญาณ การเติมเข้ามาแบบนี้ก็ไม่เห็นจะผิดตรงไหนมันเป็นความดีที่ช่วยส่งเสริมให้เข้าถึง นี่ถ้าเราฝึกได้ แปดในวิชาเอาวิชาสามวิชาสามแต่เราได้แปดแล้วนี่ สองในวิชาสามก็ได้ก็แล้วกันถือว่าหนึ่งได้ชิดทิพยจักขุญาณสองปุพเพนิวาสานุสติญาณ แต่ความจริงเป็นแปด เมื่อได้ถึงตอนนี้แล้วการใช้กำลังจิต จะต้องมีอารมณ์จิตทรงอยู่ในฌานสี่ตลอดเวลา ถ้าจิตเข้าไม่ถึงฌานสี่ญาณทั้งหลายเหล่านี้จะใช้ได้ดีไม่ได้ และก็จะได้ครบไม่ได้ เมื่อจิตเข้าถึงฌานสี่แล้วจะใช้ญาณประเภทนี้ได้ดีก็ต้องฝึกตั้งเวลาในการทรงตัวของจิต มิเช่นนั้นเราจะรู้อะไรให้จริงจังนานเนิ่นนานละเอียดละออไม่ได้ การทรงฌานเป็นของสำคัญการรักษาอารมณ์จิตให้อยู่ในฌานสี่เป็นความหนักสำหรับบุคคลผู้ฝึกใหม่ แต่เราต้องทำให้ชินจะเห็นว่าเป็นของสบายเป็นของง่ายจะใช้กำลังฌานสี่เมื่อไรก็ชั้นได้ทันที และตั้งเวลากำหนดจิตไว้ว่าเวลานี้เราต้องการพูดกับผีพูดกับเทวดาพูดกับพรหมนานเท่าไรเราก็พูดได้ตามอัธยาศัย นั่นเรียกว่ากำลังใจของเราทรงฌานเป็นปกติมีอารมณ์เข้มแข็งพอเกินกว่าที่เราจะเป็นพระโสดาบัน ความจริงการฝึกสองในวิชาสามนี้ใช้เวลามากกว่าการเป็นพระโสดาบัน การฝึกเข้าสู่ความเป็นพระอริยเจ้าขั้นพระโสดาบันทำได้สบายกว่านี้มาก แต่ในเมื่อเราใช้กำลังใจเข้มแข็งได้ขนาดนี้ ถ้าเราจะทำตนให้เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้า ความจริงถ้าจิตแข็งอย่างนี้แล้วถ้าไต่เต้าเป็นพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ตามลำดับ ก็รู้สึกว่าจะสวยเต็มที ท่านได้ปฏิบัติประเภทนี้แล้วโดยมากท่านจะตัดลัดคิววิ่งตรงจุดอรหัตผล แต่ก็ไม่แน่นักอาจจะไปถูกกำแพงใหญ่ชนไม่แตกตีไม่พังเสียก็ได้ เป็นอันว่าการรวบรวมกำลังใจเพื่อความเข้าถึงพระโสดาบัน จะยากไหม เราเป็นผู้ทรงฌานสี่ ถ้าเราไม่มีความเคารพในคุณพระรัตนตรัยเราก็เป็นผู้ทรงฌานสี่ไม่ได้ ทรงวิชาแปดประการตามที่กล่าวมาแล้วนี้ไม่ได้ นี่การที่จะทรงได้ก็เพราะอาศัยความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระสงฆ์ รายการที่สองถ้าศีลห้าของเราไม่บริสุทธิ์ ศีลบกพร่องศีลห้าก็ดีศีล10ก็ดีศีล227ก็ดี ในขณะใดศีลที่ไม่บริสุทธิ์จิตของเราจะมัวหมองอุปาทานจะกิน จะใช้ญาณนี้เป็นไปตามความประสงค์ไม่ได้ มีถ้าใช้ได้แต่ใช้ผิดพลาด เอาแน่นอนอะไรนักไม่ได้ฉะนั้นผู้ที่จะทรงญาณทั้งหลายเหล่านี้ให้เป็นปกติก็ต้องทรงอารมณ์เป็นฌานอยู่ตลอดเวลา เมื่อทรงอารมณ์เป็นฌานอยู่ตลอดเวลาอารมณ์ที่เป็นอกุศลมันก็ไม่มี เมื่ออารมณ์ที่เป็นอกุศลไม่มีมันก็มีแต่อารมณ์ที่เป็นกุศล อารมณ์ที่เป็นกุศลมีอยู่แล้วจิตมันจะละมันจะทำลายศีลได้ยังไง ถ้าหากว่าจิตยังทำลายศีลอยู่ก็จงระวังอุปาทานแม้แต่ทิพยจักขุญาณเบื้องต้นก็ใช้เอาดีอะไรนักไม่ได้ ขณะใดถ้าจิตพลาดจากศีลขณะนั้นอารมณ์จิตก็มัวหมอง ความเศร้าหมองเกิดขึ้น อารมณ์ความแจ่มใสมันก็ไม่มี ในเมื่อแจ่มใสไม่มีเหมือนกับแว่นตาที่มันไม่ใสมองอะไรมันก็ไม่ถนัด นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้ารักษาอารมณ์จิตได้อย่างนี้ถ้าต้องการความเป็นพระอริยเจ้าก็เป็นของไม่ยาก เพราะจิตเราชนะนิวรณ์ทั้งหมดได้แล้ว ถ้าจิตไม่ชนะนิวรณ์ผู้ญาณต่างๆมันมีไม่ได้ ถ้าจิตชนะนิวรณ์หมดเราต้องการอะไร เรายังขาดอะไรอยู่อีกหนึ่งมรณานุสติกรรมฐาน หรือว่าการพิจารณาว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเรายังไม่ได้ใช้ ถ้ากำลังใจของเราเข้มแข็งแบบนี้เราก็ใช้ไม่ยาก ถ้าหากว่าเราสงสัยว่าไอ้การเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันเป็นจริงหรือไม่จริง คนเราเกิดมาแล้วกี่ชาติกี่ชาติจริงหรือไม่จริง เราก็ใช้อตีตังสญาณถอยหลังเข้าไปและใช้ปุพเพนิวาสานุสติญาณถอยหลังเข้าไป มันก็จะไปพบความจริงนี่เรื่องสงสัยมันก็ไม่มี คนทำความชั่วตกนรกความทำความดีไปสวรรค์และพรหมเป็นความจริงไหม เราก็ถอยหลังตัวเองเราลงไปว่ามันเคยตกนรกมาแล้วกี่ชาติ เคยเป็นเทวดาเคยเป็นพรหมมาแล้วกี่ชาติเคยเป็นคนชั้นดีกี่ชาติเคยเป็นคนชั้นเลวกี่ชาติเคยเป็นสัตว์เดรัจฉานกี่ชาติ แต่ละชาติที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะอาศัยกรรมอะไรเป็นปัจจัย มันก็เป็นของไม่ยาก และคลำต่อไปจะคลำทำไมขั้นพระโสดาบัน หรือขั้นสกิทาคามีขั้นอนาคามีคลำยันป้ายถึงอรหันต์เลย เพราะถ้ากำลังทรงได้แบบนี้พอแล้ว พอตรงไหนล่ะ พระพุทธเจ้าท่านบอกแล้วว่าคนที่ทรงอารมณ์ได้ถึงขนาดนี้ ถ้ามีกำลังจิตแก่กล้าก็เป็นอรหันต์ได้ภายใน7 วัน ถ้ามีกำลังจิตอย่างกลางก็เป็นอรหันต์ได้ภายใน7 เดือน ถ้ามีกำลังอ่อนที่สุดก็มีเป็นอรหันต์ได้ภายใน7 ปีไม่ใช่ครบ เราก็จะไปนั่งรอ7 ปีทำไมอย่างเลวที่สุดให้มันอยู่ภายในขอบเขตของ7 เดือนมันก็หมดเรื่องกัน เพราะเรามีจุดพิสูจน์ได้ทุกอย่าง ว่าเพื่อที่พระพุทธเจ้าว่าคนที่จะเป็นพระโสดาบันได้ต้องมีศีลบริสุทธิ์คนที่มีศีลบริสุทธิ์เนี่ยเขามีความสุขขนาดไหนไปเลือกดูในเทวดา คนที่มีความเคารพในพระพุทธธรรมพระสงฆ์เขามีความสุขขนาดไหนไปเลือกดูได้บนสวรรค์ ไปถามเทวดาแต่ละท่าน ไปไล่เบี้ยจากท่านว่าท่านมีความสุขขนาดไหน ถ้ามีอะไรเป็นปัจจัยที่ราชาเทวธิดาถวายข้าวตอกแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าเพียงขันเดียวก็เป็นเทวดานี่เคารพในพระสงฆ์ให้ทาน ท่านมัทเดกุณฑลีเทพบุตรนึกถึงพระพุทธเจ้านิดเดียวก็เป็นเทวดานี่เป็นพุทธานุสติกรรมฐานพอใจใน พระพุทธเจ้า อย่างท่านธรรมิกะอุบาสกมีความพอใจในธรรมอยากฟังอยากสวดมนต์อยู่เสมอนี่เป็นธรรม นี่เป็นการเคารพในพระธรรมท่านก็เป็นเทวดา ตัวอย่างเห็นชัด ในคนที่ปรามาสพระรัตนตรัยตัวอย่างเทวเทวทัตและพระโกกาลิกะ บวชได้ฌานสมาบัติได้ปัญญาถือตนว่าเป็นคนดีอวดดีแข่งดีกว่าพระพุทธเจ้าเจ้าข้าบทคิดคดจะยึดอำนาจปกครองสงฆ์แทนพระพุทธเจ้า ในที่สุดเขาพวกนั้นไปไหนเขาพวกนั้นก็ไปอเวจีมหานรกตัวอย่างมันก็มีอยู่แล้ว ฉะนั้นการทรงศีลเป็นของดีเป็นเทวดาได้เราก็กลับมาตั้งใจทรงศีลเสียกำลังใจมันก็มี แล้วการเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นของดีไปสวรรค์ได้เราเห็นตัวอย่างมาแล้วเราก็มาตั้งใจเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไม่ต้องใช้แต่ปัญญาพิจารณาอย่างเดียวไปดูเองด้วย ตอนนี้ก็มาดูท่านที่เป็นพระอนาคามี ท่านตัดกามราคะทิ้งไปท่านตัดปฏิฆะทิ้งไปด้วยกำลังใจแบบไหนเราก็ไปถามท่าน ถามท่านดูว่าท่านทำแบบไหนท่านบอกชัดๆว่าร่างกายมันสกปรกนะเธอนะอย่าไปยุ่งกับมันเลย ร่างกายผู้หญิงร่างกายผู้ชายที่พอใจก็ว่าสวยสดงดงามมันไม่มีอะไรมันมีแต่กลิ่นเหม็น มันมีแต่ของโสโครกน่าสะอิดสะเอียน เราได้ทิพยคุยาน มองลงไปได้ญาณ ว่าสภาวะร่างกายของคนเราที่ต้องการมีความรักกันมันดีแล้วมันชั่วมันเห็นชัด เห็นชัดเห็นถนัดเห็นไม่มีอะไรผิดเพี้ยน เห็นเป็นปกติ เห็นจนทั้งอยากจะอาเจียนแล้วมันจะไปรักกันตรงไหนก็ตัดได้ทันที ไอ้ความโกรธความจบาดนี้ก็ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์แต่ประการใด คนมักโกรธตายไปแล้วไปลงนรกมีแต่ความเร่าร้อนใจ การตัดความโกรธเส้นได้เป็นพระสกิทาคามีอารมณ์นี้ไม่ใช่ของยาก มันจะมาแบบไหนก็ใช้วาจาว่าช่างมันช่างมันช่างมันมันด่าก็ช่างมันมันชมก็ช่างมัน จะรวยก็ช่างมันจะจนก็ช่างมันมีมากก็ช่างมันมีน้อยก็ช่างมัน หากินตามกำลังความสามารถโดยสัมมาชีวะ อย่างนี้มันก็หมดเรื่องมันก็ไม่ได้เปลืองเวลา ไม่มีอะไรเป็นเครื่องสะดุด และก็ในการต่อไป ถ้าเราจะเป็นพระอรหันต์ ก็ถามพระอรหันต์ท่านดู ความจริงไม่ต้องถามก็ได้นี่มีทิพยจักขุญาณแล้วเป็นเรื่องเล็กๆเล็กตรงไหนแค่รูปฌานรูปฌานดูท่านพระ เทวทัตกับท่านโกกาลิกะท่านมีรูปฌานได้อภิญญาสมาบัติก็เสด็จลงไปอเวจีมหานรก ไปนั่งหลงไหลใฝ่ฝันเพื่อประโยชน์อะไร ถ้าเราจะมานั่งถือตัวถือตนด้วยมานะทิฏฐิแล้วก็รู้แล้วว่าไอ้ตัวไอ้ตนนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราถือเท่าไรลงนรกมากเท่านั้น คนและสัตว์มีสภาวะเสมอกันเพราะคนทุกคนที่เกิดมาในโลกต่างคนต่างก็เคยรวยต่างคนต่างก็เคยจน ต่างคนต่างก็เคยสวยต่างคนต่างก็เคยมีอำนาจวาสนาต่างคนต่างก็เคยเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตอสุรกายสัตว์ที่เดรัจฉานมาแล้ว ต่างคนต่างก็เคยเป็นเทวดาและพรหมมาแล้ว ไอ้ที่ต้องมาเป็นคนนี่ก็มาตามผลของกรรมน่าจะไปนั่งถือตัวถือตนเพื่อประโยชน์อะไร เราก็วางเส้นได้แบบสบายอุทธัจจะอารมณ์ใจที่คิดว่าแค่อนาคามีดีมันก็ไม่ดีนักเพราะมันยังต้องมีกิจ ใช้ทิพยจักขุญาณพิจารณาสักนิดก็จะเห็นผล ว่าไหนๆเราก็เกิดมาเป็นคนพบพระพุทธศาสนาแล้วก็ไปนิพพานมันซะเลยหมดเรื่องหมดราว เอาจิตจับเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์อ๋ออย่าลืมไปนะ ลืมบอกไปว่าคนที่ฝึกทิพยจักขุญาณแล้วเริ่มตั้งแต่เข้าถึงโคตรภูญาณ ทิพยจักขุญาณเริ่มมีอารมณ์แจ่มใสตอนนี้เห็นพระนิพพานได้ชัดเจนแจ่มใสแจ่มใส เห็นยังไงเห็นว่านิพพานศูนย์อย่างนั้นเลย ศูนย์หรือไม่ศูนย์ทำให้มันถึงเอง เมื่อได้ทิพยจักขุญาณแล้วทำจิตให้เข้าถึงโคตรภูญาณ โคตรภูญาณเข้าถึงได้ไหมมันเดี๋ยวเดียวเท่านั้น เดี๋ยวเดียวถึงโคตรภูญาณแป๊บเดียวก็ถึงพระโสดาบัน ตอนนี้แหละสภาวะของทิพยจักขุญาณจะบอกชัดเรื่องสภาวะนิพพาน ว่านิพพานมีสภาพศูนย์หรือไม่ศูนย์หรือว่าถ้าไม่ศูนย์อยู่ตรงไหนมีสภาวะเป็นยังไง นี่ตามที่บอกกับบรรดาท่านทั้งหลายไว้แล้วว่าถ้าเราจะคุยกันเรื่องพระนิพพานแล้วก็ ถ้าจิตใจของท่านยังไม่เข้าถึงพระโสดาบันอย่าเพิ่งคุยกันเลยเรื่องนิพพาน และขอได้โปรดอย่าเดา เป็นอันว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน การทำอารมณ์เข้าถึงสองในวิชาสามที่เรียกว่าทิพยคุยานหรือปุพเพนิวาสานุสติญาณ หรือจะกล่าวกันโดยในใช้กำลังใจได้โดยละเอียดก็คือญาณทั้ง8ประการตามที่เราจะพึงใช้ได้ อารมณ์อย่างนี้จะเกิดขึ้นเมื่อเกิดขึ้นมาได้แล้วไซก็สามารถทำจิตใจของเราให้ตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารได้ เพราะว่าเราสามารถจะชำระกำลังจิตใจของเราเองให้เข้าถึงจุดเพราะเราจะคอยดูใจของเราอยู่ได้ทุกวัน ว่าวันไหนใจมีสีอะไรถ้าสีเลวก็ตำหนิสีดีก็ไม่ควรยับยั้ง ทำให้จิตใจของเรานี้นั้นมีอารมณ์ผ่องใสมีความแจ่มใสเหมือนแก้วเป็นประกายพรึกอยู่ตลอดเวลา จึงจะชื่อว่าท่านทั้งหลายทั้งหมดโดยทั่วหน้าที่ปฏิบัติมาแล้วในด้านนี้เป็นผู้ทรงวิชาสาม หมายความว่ามีอารมณ์เป็นทิพย์ สามารถระลึกชาติได้โดยย่อตามที่กล่าวมาแล้วก็มีอาสวัคยญาณ อรบรรดาพระเยาโยคาวาจรทุกท่านการเวลาที่จะพูดกันก็หมดแล้ววันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี